โอเค วันนี้ก็มาอยู่เกม RoV กันอีกแล้ว ในการถ่ายยามว่าง วันนี้ อาจจะมีอะไรแปลกๆไปหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกัน อะไรได้ ตอนกูไม่อัดคลิปเงียบ ตอนกูอัดคลิป มาเชียร์เสียง
ยินดีต้อนรับสู่ RoV ศัตรูไปด้วยกัน
หืม แรดมีอะไรแปลกๆไม่ได้เล่นแรดนาน ไม่ได้เล่นแรดนานมีอะไรแปลกๆเปล่าวะ
ค่อยๆเรียนรู้ไป ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่
สุดยอด
เจ๋งแจ๋ว
ผลิดอกแล้วร่วงโรย เป็นไปตามวัฏจักรธรรมชาติ
เอาละนะ ให้ผุดไปเกิดซะ
An enemy has been defeated.
นั่งบังจังวะ
โคตรเจ็บเลย
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย
สวย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หนทางการเติบ ไม่มีคำว่าง่าย
Dragon has been
ได้เวลาขยายกิ่งก้าน
Slayer has been defeated.
An ally has been defeated.
เจ้าล้ำเส้น
รวมตัว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โอ้ยเกือบแล้วกู โทษทีแครี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคเหมือนลากเรือเราจะพลาด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หลักไว้แปลกแค่ห้าหลักมูลาดแม่ง
ผลิดอกแล้วร่วงโรย
ผิวไหวเกิน
เป็นไปตามวัฏจักรธรรมชาติ
ไม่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 ต้องเป็นฮิว แต่จริงๆเคยออกไอเทมเรื่องความเร็วแล้ว ถือว่า work อยู่ตอนที่ว่า gank กับคนอื่นไม่ทัน
ค่อยๆเรียนรู้ไป ไม่ว่าจะก้าวเล็ก
โจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โอ้ carry ตายแล้ว โดนความผิดพลาดของกูอีกแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated.
โอเคมา
โจมตี
An enemy has been defeated.
หนทางการเติบโต ไม่มีคำว่าง่าย
ตีไปเลยตีไป เลย
You have been defeated.
ป้องกัน
Enemy ultimate.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถอยถอยเลยถอยโอ้โหเอลสุ แม่นเหลือเกิน
ขอโทษด้วย ขอโทษด้วย
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไรเพื่อนเอาไหม
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เอามาเอามาเอามา ตีกิวมันไวเกิน
จดจำเทวนาสไว้ให้ดี
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้เวลาขยายกิ่งก้าน
กำลังไป
Shut down.
สวยงาม
ผลิดอกแล้วร่วงโรย เป็นไปตามวัฏจักรธรรมชาติ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Double kill.
โอเค
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ถอย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อู้ย
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวงล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
รีบไปกันป้อมก่อน
ค่อยๆเรียนรู้ไป ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่
กลัวป้อมแหก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Double kill! An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ยเกือบตาย
Double kill!
ไม่อยากจะเชื่อ
เอ้ยเชี่ยวโหเจี๊ยสุกไอ้สัสโอ้ยหวาดเสียวเกิน
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
คีมิกิวไม่น่ากลับเลย
ขยายกิ่งก้าน
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มาละมามาละกลับมาละ โอเคมา
ผลิดอกแล้วร่วงโรยเป็นไปตามวัฏจักรธรรมชาติ คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวงล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
รวมตัว รวมตัว รวมตัว
Ultimate.
ค่อยๆเรียนรู้ไป
ช่วยดู โอเมน
ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่
ไม่ได้ไป
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย
หนทางการเติบโต ไม่มีคำว่าง่าย
Dark Slayer has been defeated.
เหมือนฤดูใบไม้ผลิ
Onslaught.
โอเค
Double kill.
รอดตัวไป
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ้าว เอา เอา เกิดอะไรขึ้นวะ อยู่ๆกูก็ชนะ เฉย เออ นี่พูดอะไรไม่ออกจริงๆ อยู่ๆก็ชนะ งงๆเลย เกาหัวแก๊กๆเลยกู
ความกล้าคือความเชื่อเดียวของ
อ่า นี่ไง รู้อยู่แล้วว่า ไอ้นี่ ยู พี เนี่ย เล่นเข้าเป็นจังหวะใช่ แต่กูชนะแล้ว เหวอเลย มันกดยอมแพ้แล้วอะ เอาเฮ้ย ยังไงก็ตาม ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ งงๆเลย